สวัสดีค่ะครูแหม่มวรรณาเวชประดิษฐ์ครูสอนประกันชีวิตออนไลน์วันนี้มีบทช่วยปิดการขายในเรื่องเงินสดลดราคามาฝากลองไปใช้ดูได้ผลอย่างไรอย่าลืมบอกกันบ้างนะคะคุณลูกค้าคะแบงค์ใบนี้มีค่าเท่าไหร่แต่เห็นด้วยกับครูแหม่มไหมว่าแบงค์นี้จะมีมูลค่าตามสถานะที่เราเป็นเช่นวันที่เราอยู่ดีมีสุขมีเงินทองมากมายแบงค์ร้อยใบนี้ก็อาจจะหมายถึงกาแฟหนึ่งแก้วหรือขนมหนึ่งชิ้นแต่ในวันที่ครอบครัวเกิดวิกฤตแบงค์ร้อยใบนี้อาจหมายถึงอาหารสามมื้อของครอบครัวเห็นด้วยไหมคะว่าเงินเป็นเรื่องที่สำคัญจริงๆสมมติว่าวันนี้เราอยู่ดีมีสุขมีเพื่อนกำลังทุกข์มาขอยืมเงินเราสักล้านหนึ่งคุณลูกค้าคิดยังไงคะก็คงคิดหนักใช่ไหมคะต่อให้เพื่อนบอกว่าเงินที่ยืมหนึ่งล้านนี้เป็นค่าผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนอนาคตและความสุขของครอบครัวถ้าเราไม่ช่วยให้หนึ่งล้านวันนี้ครอบครัวเขาจะเดือดร้อนแสนสาหัสเราก็ยังคิดหนักอยู่ดีเพราะเราเองก็มีครอบครัวที่ต้องดูแลและถ้าในทางกลับกันในวันนี้เราไม่ได้อยู่ในสถานะผู้ให้ยืมแต่ต้องกลายเป็นสถานะผู้ไปขอยืมและผู้ที่ไปยืมอาจไม่ใช่ตัวเราอาจเป็นลูกหรือคนที่เรารักคิดว่าจะมีกี่คนที่ให้คะเห็นด้วยไหมคะว่าเงินสำคัญที่สุดในเวลาที่เราจะใช้มันแล้วถ้าเราจะใช้แล้วไม่มีล่ะคะขอโทษนะคะถ้าวันนี้คุณลูกค้าจำเป็นต้องทิ้งครอบครัวแบบติดต่อไม่ได้หนึ่งปีคุณจะทิ้งเงินก้อนนี้ให้ครอบครัวเท่าไหร่และถ้าเกิดมีเหตุจำเป็นยิ่งใหญ่ที่ติดต่อไม่ได้ตลอดไปคุณจะทิ้งไว้เท่าไหร่คะสำหรับเงินก้อนนี้วันนี้คุณได้เตรียมเงินก้อนนี้ไว้แล้วหรือยังความแน่นอนคือความไม่แน่นอนหากมีสิ่งที่ทำให้ครอบครัวต้องสั่นคลอนและเราไม่อยู่คุณคิดว่าคุณต้องเตรียมเงินก้อนนี้ไว้เท่าไหร่ให้ครอบครัวอยู่ได้อย่างดีเท่าที่คุณต้องการวันนี้ที่มาครูแหม่มมีเงินสดลดราคามาขายให้แบงค์ร้อยใบนี้ครูแหม่มขายราคาสองบาทคุณจะซื้อไหมและถ้าครูแหม่มขายให้แบบไม่จำกัดคุณจะซื้อเท่าไหร่ก็ได้เพื่อเตรียมไว้ให้ครอบครัวอยู่ได้และอยู่ได้อย่างดีตามที่คุณต้องการล้านละสองหมื่นต่อปีรบกวนช่วยเซ็นชื่อตรงนี้ค่ะครูแหม่มวรรณาเวชประดิษฐ์ครูสอนประกันชีวิตออนไลน์จะมีข้อมูลดีๆมาให้เพื่อเป็นกำลังใจกับนักขายทุกคนหากฟังแล้วดีมีประโยชน์โปรดแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันด้วยนะคะ